สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องมินครับฟู้อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox นะคะ เราจะมาหาประเทศไทยให้เจอ ถ้าหาประเทศไทยไม่เจออ่ะ ก็คือเราอ่ะจะไม่กดออกจาก map นี้ แต่ถ้าหาประเทศไทยเจอแล้ว เราจะกดออกจาก map นี้เลย <laughs> มันยากมาก แต่ มันหายากอะค่ะ
ที่เราต้องหาประเทศไทยเพราะว่าเราอยู่ประเทศไทย
เอาเหรอ โดดขึ้นไม่ได้เลยอ่ะ
<laughs> อันนี้ มันโกรธปะเนี่ย โกรธ
เออ
<laughs> กระโดดไปมั่วๆ
เข้าไปในบ้านดูดิ
กระโดดไปมั่วๆได้เฉย ตาอีตกใจ มันมีพระราชาด้วยเหรอ ขึ้นไปชั้น2 11อะไรนี่ อะไรนี่ ไหนนี่ ยัง ไปข้างล่างแล้ว ไม่มีอะไรหรอก
มันไม่มีใช่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวขอดูในนี้สิอ่ะเข้ามาแล้วเอาเข้ามาแล้ว
อ๋อ ทำไมไม่เอาอ่ะ
เอาแล้ว
ยังไม่เอาอ๋อ
ให้หนูทำแบบนี้
อย่าใกล้มาก
ก็ไม่ได้ใกล้มากแล้ว เอ้ยในนี้มีไหมในนี้มีไหม
ลองไปดูดิ อ๋อนั่นไง
เอาอยู่ใต้ตรงนี้เลย แต่เสียดายไม่ใช่ประเทศไทยอ่ะ
อืม
เจอประเทศไทยกดออก
แล้ว แล้วเอา ไม่
ฮะ
เราไม่อยาก เอาอันที่มันเป็นอัน ไอเขียวเลย
อะไรเนี่ย ทำไมมันคือมีสีม่วงกับสีชมพูสีแดง สีเหลือง ทำไมอ่ะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เอาเพื่อนไม่เห็น <laughs> เข้าไป
น่ารักมากไอเขียวที่
นี่
เอื้อยสิฮู้ตี
เอาอันที่ลาเห็น
อันที่ลาเห็นอันใด
วุ่นวายกับน้องแล้ว
มันบ่มี
มันอยู่ใส
มันบ่มี
ฮะ
อันใด
เน็ตช้ามากเพราะตัวนี้แหละ ที่จริงตัวเราไม่ใช่ตัวนี้นะคะ ย้อนกลับร่างไม่ได้ด้วย
อันใด
บัเรียกว่าต้องเบิ่งเด้อ ไม่เลือกว่ะ
อันใด
ทำฉันว่าจะเจอประเทศไทย
อันนี้
จังหวะไหน จังหวะเป่า
ก็เลยไม่ได้ร่วมงานกันแต่เขาก็ส่งมือถือมาให้ลองใช้ดูนะหลังจากใช้ไปปุ๊บอะติดใจตอนนั้นก็คือเสียดายนะที่ไม่ได้ทั้งงานไม่ได้ทั้งเงินแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เคยเปลี่ยนเลย10
อะไร ตัวอะไรนี่
ปีแล้ว
เอาไปยังอ่ะจำไม่ได้ ไปวันนี้ลองดู
หาดูนะ มาตามพี่หามั้ง
โอ้
รู้แล้วรู้แล้ว ไหน โอ๊ย ทาง โอ้ย เออ ฮะ ไม่ใช่ประเทศไทย
นึกว่าเป็นประเทศไทย
เอ้ย
ใครอยากให้เห็นประเทศไทยบ้าง กดไลค์เลย
นี่เดี๋ยว
เก็บแล้ว เดินเอง
อ๋อ เออ เอ้ยไปฝั่งนั้นยังไงทางนี้
อยากเล่นทางนั้นอะ
อันนี้เก็บยัง
อันไหนยังไม่เก็บ
อันนี้
ประเทศไทยหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ใช่ประเทศไทย
ประเทศอินเดียเหรอเมียน
ไม่รู้ เหมือนสัญลักษณ์ แคนาดาแคนาดา
คานาดู
<coughs>
จึงไป อะไรนี่
เอา อ๋อ ประเทศสองสี ไม่รู้ประเทศอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นอ่ะ
ไม่รู้ เอามานี่ที่ไหนด้านนอกนี้
อุ้ย
อ่ะ
มันต้องการค้อนอ่ะ
มันต้องการขอน
โอ้ยอยากมีค้อน
เอาใช้แมใช้ใยแมงมุมแทนได้ไหม
มันดูมัวมัว
อยาก
นี่ประเทศอะไรนี่
ประเทศขาว
เฮ้ย ประเทศอะไรนี่
หอหัวหิน อุ้ยแม่มด
มันอยู่ไหนเนี่ย ฮะ เขาใช่ประเทศไทยไหมน่ะ เดี๋ยวดูดิ
ถ้าเป็นประเทศไทยบ๊ายบายเด้อใช่ไหม
โอ้ไม่ใช่ มันไม่ใช่ประเทศอะไรเลย เออ
ไปหาที่อื่นแทนจ้ะ ใช่ฉันเลยตัวนะใจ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  ใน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  ใจซื้อมาซื้อแม่
รู้แล้ว ขึ้นทางนี้แน่นอน
ที่หนึ่ง กระโดดไม่ถึง
ไว้ขึ้นไม่ได้
ฮาลีดูตนใจ
ไว้ ไม่เอา
แล้วประเทศอะไรกันนะ
ไม่หาประเทศไทยแล้ว บ๊ายบายค่ะ